สุดห่วง บุ๋มปนัดดาประสบอุบัติเหตุที่ตปท.อาการหนักต้องส่งโรงพยาบาล หลายคนต่างเป็นห่วงอย่างมากเมื่อ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ไปสิงคโปร์ แต่พอไปถึงขณะนั่งแท็กซี่ก็ประสบอุบัติเหตุ มีรถมาชนท้ายรถที่แม่บุ๋มนั่งอย่างแรง จนเจ้าตัวมีอาการมึนงงเจ็บหลังมาก ส่วนอีกคนที่มาด้วยหน้ากระแทกซึ่งแม่บุ๋มบอกเลยว่าแรงมาก เจ็บหลังมาก ล่าสุดได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอดบูมปนัดดาบอกว่า อ่ะ ไม่รอดค่ะ เพื่อนฝนมึนหัวอาเจียนหลายรอบส่วนบุ๋มปวดร้าวหลังล่างและคออาเจียนมีเลือดปนสองรอบ หมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจคือ muscle spasm กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาทก็ค่อยๆรักษากันไปค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ มาสิงคโปร์เป็นหนึ่งร้อยครั้งไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนน ไม่นึกว่าจะมาเจอกับตัวเองต้องขอขอบคุณน้องโบชมพูแอดโบโบชมพูที่มาช่วยดูแลที่รอพอ จนเรียบร้อยทุกอย่าง ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความห่วงใยจำนวนมาก ทางทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอให้คุณแม่หายไวๆนะคะ